สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ จะพามาดูปลาเผาครับ เผาร้อนๆครับ สดๆ โอ้ยหอม นี่ครับ น่ากินมากครับ ขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อมองฟ้าเห็นฝนมาเม็ดปล่อย
ร้อยสามร้อยสี่ร้อยยี่
โอ้โห
ปล่อยเห็
มีหลายราคาครับ
เนี่ย
นเมฆลอยเหมือนบอกคำว่าลำราพระอาทิตย์ของคน
เนี่ยมันไหม้แล้วนี่หนูมันไหม้แล้วเร็วมาพลิกเร็ว นี่ครับเผาร้อนๆเลยครับ
บนนภา บนท้องฟ้ารุ่งกินน้ำงามเป็นวง
โอ้น่ากินมาก อืม
กามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเดลาเจ้าอย่าไปไฟหง
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นะครับ ถึงจะเป็นด้านเครื่องปรุงครับ อ่า น้ำจิ้ม อู้
เจ้าคงนอนเสียใจป่านนี้รอไม่ที่รักมีไม่มันคง
น้ำจิ้มครับ เครื่องเคียง
เบื่อแล้วตบตีทำไม
โอ้ น่ากินมากครับ
ถ้าไม่พอใจน่าจะคืนจะส่ง
อย่าลืมนะครับตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับผม
อีกาปล่อยมันคืนป่าดง
ปลานิลเผาสดๆครับ
ไม่น่าจะลงไม้มือตบตี
สตาร์ทที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับแต่ตัวใหญ่ครับ
คืนมาพี่ ของไผไม่ห่มความหวังพังเลิกลมให้ฟังแล้วบ่สบาย
อาจจะถึงสองโล
ใจโหดร้ายหน้าพระใจมันสงสารเด้ทุนหัวพี่คิดเห็นบ่มีเว้น
ฝั่งนี้จะเป็นด้านเครื่องเคียง
เห็นเขาทิมเขาสั่งน้อง
ฝั่งนี้จะเป็นด้านปลาสดครับ
ลมนี่ร้อน
กะยาอ้ายหักเจ้าทอฟ้าถึงเป็นหาพี่ก็เอา
ครับ ปลาสดครับห้าสิบบาท
ค่อยหาเจ้าอยู่เถียงเก่าไปนะ
ถุงบักใหญ่เลยครับเนี่ยห้าสิบบาท
ยังค่อยกาพื้นหานับวันฝันมือ ยกมือสิบนิ้ว
ครับโอ้ยน่า
ว่าจุดธูปอธิษฐานให้คุณพระคุ้ม
อันนี้ปลาตัดหัวเรียบร้อยแล้วครับ
ปลาบุญจินประหาร
ภัย
ครับ
ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้
น่ากินครับ ถุงหนึ่งห้าสิบบาท โลกว่าครับ
นอนโสมสู้ของตรอมใจ
ถูกมาก เพราะว่ามันเป็นปลาเขาทำเองบ่อเขาเลี้ยงเองครับ
ตอนไผ่เทียงน้อยคอยนา
อันนี้จะเป็นปลาดุกอุยตัวใหญ่ๆ
หน้าหนาว
ครับ
จะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้อง
ขอบพระคุณมากครับ